ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าสร้างปัญญาสำหรับวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่หลายคนอาจไม่เคยคิดว่าการเป็นเหยื่อก็สามารถเป็นข้อได้เปรียบได้เช่นกันเราจะพูดถึงกลยุทธ์ของนิโคโล Machiavelli นักปรัชญาการเมืองชื่อดังในการใช้สถานะของการเป็นเหยื่อให้กลายเป็นเครื่องมือในการพลิกสถานการณ์และสร้างชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ กลยุทธ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงการหลบเลี่ยงหรือการป้องกันตัวแต่เป็นการใช้ความอ่อนแอของตนเองเป็นอาวุธในการเอาชนะคู่ต่อสู้ และควบคุมสถานการณ์โดยสิ้นเชิงเริ่มต้นด้วยการเข้าใจพื้นฐานของกลยุทธ์ Machiavelli อันนี้ก่อนการเป็นเหยื่อ ในความหมายที่ Machiavelli กล่าวถึงไม่ได้หมายถึงการถูกทำร้าย หรือการเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้แต่หมายถึงการแสดงออกถึงความอ่อนแออย่างแยบยลเพื่อให้คู่ต่อสู้หรือฝ่ายตรงข้ามคิดว่าเราไร้อำนาจ และไม่มีอันตรายการแสดงความอ่อนแอนี้เป็นกลยุทธ์สำคัญที่ช่วยทำให้เราสามารถสร้างความไว้วางใจ หรือทำให้ฝ่ายตรงข้ามลดการป้องกันตัวและเผลอ เปิดเผยจุดอ่อนของตัวเองการใช้เทคนิคนี้อย่างชาญฉลาดทำให้เราสามารถพลิกสถานการณ์ที่เสียเปรียบให้กลายเป็นโอกาสในการชนะอย่างไม่น่าเชื่อเทคนิคแรก ในการใช้ความอ่อนแอเป็นอาวุธคือการสร้างภาพลักษณ์ของความไร้พลังอำนาจการแสดงให้คนอื่นเห็นว่า เราไม่มีความสามารถหรือความแข็งแกร่งในการต่อสู้ช่วยทำให้คู่ต่อสู้มองข้าม และลดความระมัดระวังการที่เรายอมรับว่าตัวเองมีข้อเสียหรือไม่มีประสบการณ์ในด้านใดด้านหนึ่งทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เราไม่น่ากลัวและพร้อมที่จะเปิดโอกาสหรือแม้แต่ให้การสนับสนุนตัวอย่างเช่น ในการเจรจาธุรกิจ การแสดงออกว่า เราไม่มีประสบการณ์ในด้านการต่อรองอาจทำให้คู่เจรจารู้สึกว่า เขามีอำนาจ และพร้อมที่จะเสนอข้อตกลงที่เขาคิดว่าได้เปรียบแต่ในขณะเดียวกันสิ่งนี้กลับเปิดโอกาสให้เราสามารถเจาะลึก และวิเคราะห์สิ่งที่เขาต้องการอย่างละเอียดก่อนที่จะพลิกสถานการณ์ในช่วงสุดท้ายของการเจรจาเทคนิคต่อมาคือการสร้างความเห็นใจและความผูกพันผ่าน การแสดงออกถึงความอ่อนแอหรือความทุกข์ร้อนของตัวเองการเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวที่ทำให้คนอื่นรู้สึกเห็นใจเช่นการพูดถึงอุปสรรคหรือความท้าทายที่เราเผชิญหน้าทำให้คนอื่นมีความรู้สึกผูกพันและพร้อมที่จะให้การสนับสนุนการแสดงความอ่อนแอในลักษณะนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดความตึงเครียดในสถานการณ์แต่ยังช่วยสร้างความรู้สึกว่า เราเป็นคนธรรมดาที่น่าเห็นใจและพร้อมที่จะรับความช่วยเหลือการใช้เทคนิคนี้อย่างชาญฉลาดทำให้เราสามารถสร้างความ ผูกพันกับคนรอบข้างได้อย่างแนบเนียน และทำให้พวกเขาพร้อมที่จะสนับสนุนในสิ่งที่เราต้องการอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ Machiavelli แนะนำคือการทำให้คู่ต่อสู้หลงเชื่อว่าเขามีอำนาจในการควบคุมสถานการณ์การแสดงออกว่า เราพร้อมที่จะยอมรับและทำตามสิ่งที่คู่ต่อสู้ต้องการเป็นเทคนิคที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบ และมีอำนาจในการตัดสินใจแต่ในความเป็นจริงเรากำลังใช้โอกาสนี้ในการวิเคราะห์ความคิดและแผนการของเขาเพื่อเตรียมการพลิกสถานการณ์ในช่วงเวลาที่เหมาะสมการทำให้คู่ต่อสู้เชื่อว่าเขาเป็นฝ่ายที่มีอำนาจ เป็นกลยุทธ์ที่ช่วยเปิดเผยความต้องการที่แท้จริงของเขา และทำให้เราสามารถใช้สิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการวางแผนและควบคุมสถานการณ์ได้อย่างชาญฉลาดอีกเทคนิคที่ทรงพลังคือการใช้ความอ่อนแอเป็นกับดักเพื่อดึงคู่ต่อสู้ให้ตกอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบการแสดงออกว่าเราไม่มีความพร้อมหรือไม่สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ทำให้คู่ต่อสู้รู้สึกมั่นใจและพร้อม ที่จะลงมือทำสิ่งที่เขาคิดว่าจะทำให้เขาได้เปรียบแต่ในความเป็นจริงเรากำลังใช้สิ่งนี้เป็นโอกาสในการวางกับดัก และจัดการกับคู่ต่อสู้ ในลักษณะที่เขาไม่ทันคาดคิดตัวอย่างเช่น ในการเจรจาการแสดงออกว่า เราไม่เข้าใจในรายละเอียดของข้อตกลงทำให้คู่เจรจารู้สึกว่าเขาสามารถใช้สิ่งนี้เป็นโอกาสในการเจรจาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแต่ในขณะเดียวกันเราสามารถใช้เวลานี้ในการวิเคราะห์ และเตรียมแผนการที่จะพลิกสถานการณ์ในช่วงสุดท้ายการใช้ความอ่อนแอเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือก็เป็นเทคนิคที่น่าสนใจการเปิดเผยข้อผิดพลาดหรือข้อเสียของตัวเองทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เราเป็นคนที่ซื่อสัตย์และน่าเชื่อถือการยอมรับว่า เราไม่สมบูรณ์ และพร้อมที่จะแก้ไขทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า เราเป็นคนที่สามารถพึ่งพาได้ และพร้อมที่จะให้การสนับสนุนการใช้เทคนิคนี้ในการสื่อสารและการเจรจาทำให้เราสามารถสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในตัวเราได้อย่างลึกซึ้งทั้งหมดนี้คือกลยุทธ์ที่ Machiavelli ได้นำเสนอในการใช้ความอ่อนแอหรือการเป็นเหยื่อ ให้กลายเป็นเครื่องมือในการควบคุมสถานการณ์และสร้างชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ การใช้เทคนิคเหล่านี้อย่างชาญฉลาดทำให้เราสามารถพลิกสถานการณ์ที่เสียเปรียบให้กลายเป็นโอกาสในการเอาชนะ และสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนอย่างน่าประทับใจการใช้กลยุทธ์ของ Machiavelli ยังรวมถึงการประเมินและวางแผนอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะการใช้ประโยชน์จากความไว้วางใจที่ฝ่ายตรงข้ามมีให้เมื่อมองว่าเราเป็นเหยื่อ หรือเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบในสถานการณ์ และนั้นๆ การเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้แสดงออกถึงความต้องการและกลยุทธ์ของพวกเขา โดยการแสร้งทำตัวเป็นฝ่ายที่ยินดีให้ความร่วมมืออาจช่วยให้เราได้ข้อมูลสำคัญเพื่อพลิกสถานการณ์ในอนาคตตัวอย่างในประวัติศาสตร์ เช่นการต่อสู้เชิงกลยุทธ์ ในยุคสงครามเย็นผู้นำระดับโลกบางคนเลือกใช้วิธีการแสดงออกอย่างอ่อนแอเพื่อดึงคู่ต่อสู้เข้าสู่กับดักเจรจาหรือเงื่อนไขที่ตัวเองวางไว้ล่วงหน้า การประเมินและการวางแผนนี้เป็นหัวใจสำคัญ ที่ทำให้กลยุทธ์ของ Machiavelli ทรงพลัง และยังคงถูกนำไปใช้ในยุคปัจจุบันอีกหนึ่งตัวอย่างของการเป็น ‘เหยื่อ ที่เหนือกว่าคือการทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เราไม่มีความสามารถหรือความตั้งใจที่จะแข่งขันในสถานการณ์นั้นๆ แต่แท้จริงแล้ว เรากำลังเตรียมตัวและสะสมกำลังอย่างเงียบๆเพื่อรอจังหวะที่เหมาะสมการใช้กลยุทธ์นี้สามารถพบได้ในโลกธุรกิจ เมื่อบริษัทเล็กๆ อาจจะเลือกที่จะไม่แสดงศักยภาพที่แท้จริงในตอนแรกเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกมองว่าเป็นคู่แข่ง แต่กลับใช้โอกาสนี้ในการศึกษา และพัฒนาจุดแข็งจนเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม พวกเขาก็สามารถเข้ายึดตลาดหรือช่วงชิงโอกาสได้อย่างเหนือความคาดหมายการสร้างภาพลักษณ์ของความอ่อนแอที่แท้จริงนั้น ผลจำเป็นต้องมาพร้อมกับการควบคุมจังหวะการสื่อสาร และการกระทำของเรา เช่นการเลือกที่จะเงียบในบางสถานการณ์อาจทำให้คนอื่นประเมินเราต่ำเกินไปหรือเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญโดยไม่รู้ตัวการควบคุมภาษากายและโทนเสียงเพื่อแสดงถึงความไร้เดียงสาหรือความไม่รู้เป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้กลยุทธ์นี้ประสบความสำเร็จการที่ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าพวกเขาเป็นฝ่ายที่ควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด จะทำให้พวกเขาลดความระแวดระวัง และเปิดโอกาส ให้เราก้าวเข้าสู่การตัดสินใจในช่วงเวลาที่เหมาะสมอีกแง่มุมหนึ่งที่สำคัญในกลยุทธ์ของ Machiavelli คือการใช้ประโยชน์จากอารมณ์ของฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะอารมณ์ที่ทำให้พวกเขาเสียสมดุล เช่นความโกรธความประมาท หรือความทะเยอทะยานการกระตุ้นอารมณ์เหล่านี้ ด้วยการแสดงออกถึงความอ่อนแออาจทำให้ฝ่ายตรงข้าม เร่งรีบในการตัดสินใจหรือกระทำในสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนตัวอย่างเช่น ในการเจรจาทางการทูตผู้นำบางคนอาจเลือกแสดงออกถึงความกังวล เกินจริงต่อปัญหาบางอย่างเพื่อดึงดูดความสนใจ และบังคับให้คู่เจรจาแสดงไพ่ของพวกเขาก่อนนี่เป็นอีกหนึ่ง กลยุทธ์ที่แสดงถึงความละเอียดอ่อนของการเป็น ‘เหยื่อ ที่เหนือกว่าอีกหนึ่งกลยุทธ์ ที่ Machiavelli แนะนำคือการใช้ความอ่อนแอของตัวเองเพื่อสร้างความสามัคคี และความเห็นใจในหมู่คนรอบข้างตัวอย่างเช่น ในองค์กรหากผู้นำแสดงออกถึงความยินดีที่จะแบ่งปันความล้มเหลว หรือรับผิดชอบในข้อผิดพลาดบางอย่างอาจสร้างความรู้สึกผูกพันและความเชื่อมั่นในทีมงานได้คนในทีมอาจมองว่าผู้นำคนนี้มีความซื่อสัตย์และพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีม มากกว่าที่จะตั้งตัวเป็นผู้ควบคุมแต่เพียงฝ่ายเดียว นี่เป็นการใช้ความอ่อนแอในเชิงสร้างสรรค์ ที่ช่วยเสริมสร้างความไว้วางใจ และความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาวการใช้กลยุทธ์เหล ห้านี้ไม่ได้หมายความว่า เราควรแสดงความอ่อนแอตลอดเวลาแต่คือการเลือกใช้ในเวลาที่เหมาะสม เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ที่สุดการเป็นเหยื่อที่เหนือกว่าต้องมาพร้อมกับความฉลาดในการประเมินสถานการณ์และการวางแผนอย่างรอบคอบ เพื่อให้ทุกการกระทำของเราเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยไม่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามหรือคนรอบข้างรู้สึกว่ากำลังถูกควบคุมอีกประเด็นที่น่าสนใจคือการใช้ความอ่อนแอเพื่อดึงดูดพันธมิตรการแสดงออกว่า เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และต้องการความช่วยเหลือสามารถกระตุ้นความเห็นใจจากผู้ที่อยู่รอบตัว ได้หากเราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในช่วงเวลาที่เราดูเหมือนจะต้องการความช่วยเหลือโอกาสที่พันธมิตรเหล่านี้จะกลายเป็นแรงสนับสนุนในระยะยาวก็จะเพิ่มขึ้นตัวอย่างในประวัติศาสตร์เช่น การที่ผู้นำของประเทศเล็กๆ ใช้การแสดงออกถึงความลำบากเพื่อขอความช่วยเหลือจากประเทศที่มีอำนาจมากกว่า และสามารถรักษาผลประโยชน์ของตนได้ในระยะยาวในที่สุด การเป็นเหยื่อที่เหนือกว่าในแบบของ Machiavelli ไม่ได้หมายถึงการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าเสมอไปแต่เป็นการรู้จัก ใช้สถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบให้กลายเป็นข้อได้เปรียบ การเรียนรู้ที่จะวิเคราะห์สถานการณ์วางแผนล่วงหน้า และเลือกใช้กลยุทธ์อย่างเหมาะสม จะทำให้เราสามารถควบคุมเกมได้ โดยไม่ต้องเป็นฝ่ายที่แข็งแกร่งที่สุด ในสนามนี่คือความลับที่ Machiavelli ได้มอบไว้ให้กับผู้ที่เข้าใจศาสตร์ของการเป็นผู้นำและการอยู่รอดในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน และการแข่งขันการเป็นเหยื่อที่เหนือกว่าในมุมมองของ Machiavelli ยังสะท้อนถึงการใช้ประโยชน์ จากความอดทน และการรอคอยจังหวะที่เหมาะสมการที่เราดูเหมือนจะไม่มีความเคลื่อนไหวหรือไม่ตอบโต้ในทันทีอาจทำให้ฝ่ายตรงข้ามหลงเชื่อว่าเราไม่มีความสามารถในการวางแผนหรือต่อสู้กลับแต่แท้จริงแล้ว เรากำลังใช้ช่วงเวลานี้ในการสังเกตวิเคราะห์ และหาช่องโหว่การรอให้สถานการณ์เข้าทางเรา หรือรอจนกว่าฝ่ายตรงข้ามเผยจุดอ่อนเป็นการลงทุนในเวลาและความอดทน ที่ให้ผลตอบแทนสูงตัวอย่างเช่นในโลกธุรกิจ ผู้ประกอบการบางรายอาจเลือกที่จะไม่ตอบสนองต่อการโจมตีของคู่แข่งในทันทีเพื่อดูว่าคู่แข่งจะทำอะไรต่อไปก่อนที่จะแก้เกมกลับในแบบที่สร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงการไม่ตอบโต้ทันทีไม่ได้หมายความว่า เราอ่อนแอแต่มันแสดงถึงความสามารถในการควบคุมตนเอง และการวางแผนอย่างรอบ ข้ออีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือการใช้ความอ่อนแอเพื่อปลดล็อกความเชื่อมโยงในระดับจิตใจระหว่างเราและคนอื่น การที่เรายอมรับว่าตัวเองมีจุดอ่อนไม่สมบูรณ์แบบหรือเคยล้มเหลวมาก่อนทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า เรามีความเป็นมนุษย์ และน่าเข้าหามากขึ้นตัวอย่างเช่น ผู้นำองค์กรที่กล้าเล่าเรื่องราวความผิดพลาดในอดีตของตัวเอง และวิธีที่เขาเรียนรู้จากมันสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้พนักงานรู้สึกว่าการล้มเหลว ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่เป็นโอกาสในการเติบโตสิ่งนี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำและผู้ตามแน่นแฟ้นมากขึ้น และสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เปิดกว้างต่อการเรียนรู้และการปรับตัวกลยุทธ์การเป็นเหยื่อ ยังครอบคลุมถึงการใช้ความเสียเปรียบชั่วคราวเพื่อสร้างภาพลวงตาของความเป็นผู้นำที่อ่อนโยน และน่าไว้วางใจการแสดงความพร้อมที่จะรับคำวิจารณ์ หรือยอมรับความผิดทำให้เราดูเหมือนเป็นคนที่สามารถเปิดใจ และมีความยืดหยุ่นในสายตาของคนรอบข้างแต่ในความเป็นจริง สิ่งนี้ช่วยให้เราสามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าที่อาจไม่จำเป็นและสร้างความสัมพันธ์ ที่ดีเพื่อใช้ในอนาคตตัวอย่างเช่นนักการเมืองบางคนเลือกที่จะขอโทษประชาชน ในกรณีที่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแม้ว่าเขาอาจไม่ใช่ผู้ที่ผิดโดยตรงแต่มันแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบ และสร้างความไว้วางใจ ในระยะยาวอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่น่าสนใจคือการแสดงความอ่อนแอ เพื่อกระตุ้นให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าพวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ควบคุมทุกอย่างได้ แต่ในความเป็นจริงเราอาจกำลังควบคุมพวกเขา โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวการสร้างสถานการณ์ที่ฝ่ายตรงข้ามคิดว่ากำลังได้เปรียบอาจทำให้พวกเขาเปิดเผยข้อมูลสำคัญ หรือยอมรับข้อเสนอที่เราแอบซ่อนไว้อย่างแนบเนียนตัวอย่างเช่น ในการเจรจาธุรกิจการยอมเสียเปรียบในเงื่อนไขเล็กๆ อาจทำให้คู่เจรจารู้สึกว่าพวกเขาชนะ และพร้อมที่จะเซ็นสัญญาแต่เงื่อนไขที่แท้จริงกลับเอื้อประโยชน์ให้กับเราในระยะยาว Machiavelli ยังเน้นถึงความสำคัญของการปรับตัวและการเปลี่ยนแปลง กลยุทธ์ตามสถานการณ์การที่เราแสดงออกถึงความอ่อนแอไม่ได้หมายความว่าเรา ต้องอยู่ในบทบาทนี้ตลอดไปเมื่อเรา พร้อมที่จะพลิกสถานการณ์เราควรเปลี่ยนบทบาท ทันทีเพื่อสร้างความตกตะลึง และเอาชนะในท้ายที่สุด การสลับบทบาท ระหว่างความอ่อนแอและความแข็งแกร่ง เป็นเหมือนการเดินเกมที่ทำให้ฝ่ายตรงข้าม ไม่สามารถคาดเดาได้ตัวอย่างในชีวิตจริงเช่น การแข่งขันของบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกหลายบริษัทเลือกที่จะไม่เปิดเผย ศักยภาพที่แท้จริงในช่วงแรกแต่กลับมาพร้อมกับนวัตกรรมที่ล้ำหน้าเมื่อถึงจังหวะที่คู่แข่งไม่ทัน ตั้งตัวการใช้กลยุทธ์นี้ยังต้องการความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และการวางแผนอย่างละเอียดอ่อน เพราะหากเราแสดงความอ่อนแอมากเกินไปอาจทำให้คนรอบข้างมองว่า เราไม่มีความสามารถจริง ๆ หรือหากเราเลือกพลิกบทบาท ในเวลาที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้ฝ่ายตรงข้ามระมัดระวังและตอบโต้ได้ทันเวลาความสำเร็จของการเป็น ‘เหยื่อ’ ที่เหนือกว่าอยู่ที่ความสามารถในการอ่านสถานการณ์และเข้าใจจิตวิทยาของคนที่เรากำลังเผชิญหน้าการเป็น ‘เหยื่อ’ ที่เหนือกว่าตามแนวคิดของ Machiavelli ยังเกี่ยวข้องกับการเข้าใจความต้องการและแรงจูงใจของคู่ต่อสู้ ในระดับลึกการที่เราสามารถมองเห็นสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามต้องการอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นอำนาจ ผลประโยชน์หรือการยอมรับทางสังคมทำให้เราสามารถใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องมือในการสร้างอิทธิพลได้อย่างแยบยล ตัวอย่างเช่น ในสถานการณ์ที่ฝ่ายตรงข้ามแสดงออกถึงความต้องการที่จะพิสูจน์ตนเองเราอาจแสร้งทำตัวอ่อนแอหรือขอคำแนะนำจากพวกเขาการกระทำนี้นอกจากจะทำให้พวกเขารู้สึกได้รับการยอมรับและเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว ยังเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้แผนการและแนวทางที่พวกเขาใช้ ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ต่อยอดหรือพลิกเกมในอนาคตได้อีกหนึ่งกลยุทธ์ ที่มีประสิทธิภาพคือการใช้ความเงียบเป็นอาวุธความเงียบในเชิงกลยุทธ์สามารถสอน ห้ามความกดดันและความไม่แน่นอนให้กับฝ่ายตรงข้ามได้ เพราะในหลายครั้งความคาดเดาไม่ได้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเริ่มเผยจุดอ่อนออกมาโดยไม่รู้ตัว Machiavelli เข้าใจดีว่าความเงียบไม่ได้แปลว่า เราไม่รู้อะไรแต่คือการให้พื้นที่ให้ฝ่ายตรงข้ามแสดงความคิดหรือเปิดเผยข้อมูลมากขึ้น การใช้ความเงียบในเวลาที่เหมาะสมเช่นในการประชุมที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดหรือในระหว่างการเจรจาช่วยสร้างภาพลักษณ์ของความมั่นคง และการควบคุมสถานการณ์ในสายตาคนอื่น การสร้างภาพลักษณ์ของความอ่อนแอที่ควบคุมได้ยังสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงบทสนทนา ในเชิงบวกตัวอย่างเช่นการแสดงออกถึงความไม่มั่นใจ หรือความขาดประสบการณ์ในบางเรื่องอาจทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าพวกเขาสามารถช่วยเราได้ ซึ่งสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว และในบางกรณียังทำให้เราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ โดยไม่ต้องแสดงอำนาจตรงๆการใช้ตัวอย่างในชีวิตจริงเช่นนักการตลาดที่แสดงความสงสัยเกี่ยวกับแคมเปญใหม่ๆเพื่อกระตุ้นหล่อให้ทีมงานเสนอแนวคิดที่สร้างสรรค์และแก้ไขปัญหาเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการใช้ความอ่อนแอให้เกิดประโยชน์ในแง่ของความสัมพันธ์ส่วนตัวการเป็น ‘เหยื่อ’ ที่เหนือกว่าอาจแสดงออกมาในรัก รูปแบบของการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคู่สนทนาการที่เราทำตัวเป็นฝ่ายที่เปิดกว้างและพร้อมรับฟังทำให้คู่สนทนารู้สึกได้รับการยอมรับและไว้วางใจเราตัวอย่างเช่น ในสถานการณ์ที่เกิดข้อขัดแย้งการที่เรายอมรับฟังความคิดเห็นของฝ่ายตรงข้าม โดยไม่โต้แย้งทันทีอาจทำให้พวกเขารู้สึกว่า เรามีความเคารพ และพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน ซึ่งในที่สุดแล้วจะทำให้เราสามารถนำพาสถานการณ์ไปสู่การประนีประนอมได้ง่ายขึ้น การแสดงความอ่อนแอในบางครั้งยังสามารถสร้างแรงจูงใจในทีมงาน หรือผู้ที่อยู่รอบตัวเราได้ตัวอย่างเช่น ผู้นำที่แสดงความกังวล หรือเปิดเผยถึงข้อจำกัดของตนเองอาจทำให้ทีมงานรู้สึกถึงความเป็นมนุษย์ และพร้อมที่จะร่วมมือกันเพื่อแก้ไขปัญหาการกระทำดังกล่าวช่วย สร้างความผูกพันในระดับจิตใจ และยังทำให้ผู้นำดูมีความซื่อสัตย์และมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งเสริมความสำเร็จ ในระยะยาวอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ Machiavelli ย้ำคือการสร้างความไว้วางใจในช่วงเวลาที่ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่า เราต้องพึ่งพาพวกเขาการแสดงออกถึงความต้องการหรือการขอความช่วยเหลือในจังหวะที่เหมาะสมทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าพวกเขามีอำนาจ และมีบทบาทสำคัญในสถานการณ์นั้นตัวอย่างเช่น ในการสร้างพันธมิตรระหว่างองค์กรการแสดงให้เห็นว่า เราต้องการความช่วยเหลือในด้านใดด้านหนึ่งอาจทำให้อีกฝ่ายยอมลงทุนเวลาและทรัพยากรเพื่อสนับสนุนเราแต่ในความเป็นจริงเราอาจกำลังสร้างความสัมพันธ์ที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ในระยะยาว Machiavelli ยังแนะนำว่าการแสดงความอ่อนแอในบางครั้งสามารถช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากเป้าหมายที่แท้จริงของเราได้ตัวอย่างเช่น การแสดงออกว่า เรากำลังเผชิญกับปัญหาที่ยากลำบากหรือมุ่งเน้นไปที่เรื่องเล็กๆ อาจทำให้คู่ต่อสู้มองข้ามสิ่งที่เรากำลังพยายามทำอยู่เบื้องหลังนี่เป็นวิธีที่ช่วยให้เราสามารถทำสิ่งที่สำคัญได้ โดยไม่ต้องเผชิญกับแรงกดดัน หรือการขัดขวางโดยตรงการเป็น ‘เหยื่อที่เหนือกว่าในเชิงกลยุทธ์ไม่ได้หมายความว่า เราต้องหลีกเลี่ยงความขัดแย้งเสมอไปแต่คือการเลือกที่จะรับมือกับความขัดแย้งในวิธีที่ชาญฉลาด และไม่เผชิญหน้าอย่างเปิดเผยการที่เราสามารถ ใช้ความอ่อนแอของตัวเองให้เป็นข้อได้เปรียบไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างความสำเร็จ ในสถานการณ์นั้นๆ แต่ยังสร้างความเคารพ และความเชื่อมั่นจากคนรอบข้างในระยะยาวนี่คือศิลปะของการเป็น ‘เหยื่อที่ Machiavelli ได้ถ่ายทอดไว้อย่างลึกซึ้ง และยังคงเป็นกลยุทธ์ที่ทรงพลังในทุกยุคทุกสมัย แนวคิดเหล่านี้ไม่ใช่เพียงกลยุทธ์ ในการรับมือกับผู้อื่น แต่ยังเป็นบทเรียนที่สะท้อนถึงการพัฒนาตนเองในมุมลึกการมองเห็นโอกาสในความอ่อนแอของตัวเองคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับตัวตนในทุกแง่มุม และใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันไปสู่ความสำเร็จ จากการปรับตัวการฟังอย่างตั้งใจ และการควบคุมตัวเองไม่ใช่เพียงเครื่องมือสำหรับการชักจูงคนอื่น แต่เป็นการสร้างความมั่นคงภายในจิตใจ และเป็นแนวทางให้เราเผชิญหน้ากับความท้าทายของชีวิตด้วยปัญญาและความสง่างามขอให้คุณนำแนวคิดเหล่านี้ไปพัฒนาและปรับใช้ในเส้นทางของตัวเอง และจงจำไว้ว่าความเข้มแข็งที่แท้จริงมักซ่อนอยู่ในความสงบและความเข้าใจพบกันใหม่ในตอนถัดไปขอให้คุณมีสติ และก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงในจิตใจขอบคุณครับ